ใส่กระเทียม ใส่ทั้งเปลือกอย่างนี้เลยครับ จะหอมครับผม เอาทิ้งเปลือกเกณฑ์พอ ก็ใส่หอมแดงครับผม หอมแดงหัวนะ ขออนุญาตตำข้างล่างครับ ใส่เกลือใส่เกลือนิดนึง แล้วก็เด็ดพริกสดใส่เนี่ยคือ สองสองสามเม็ดครับ แค่นี้พอครับ ไม่ต้องให้มันอ่อนมากครับ เอาเครื่องเอาลงก่อนนะครับ นี่ ลงกันอย่างนี้เลย แล้วก็ตักไก่ตามลงไปเลยครับ ปรุงรสมันครับผม มิ้นครับ สลดครับ รสดี อย่างนี้อุปแห้งครับ เลยนิดนึง โอ้ เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนะครับ นี่ โหน้ำเยอะเลยอ่ะ ร้อยต้องร้อยน้ำแห้งก่อนครับ ตอนนี้ก็เราเลือดใส่ครับ นี่เลย โอบไว้ ต้องต้มอีกสักพักนึง ประมาณสิบห้านาที ตอนนี้ก็เรามาดูกันครับน่าจะสุกแล้วครับผมโอ้นี่ครับ กำลังดีเลย เราเก็บไว้น้ำมันนิดนึงครับ นี่ เพราะว่าเรากินข้าวหุงเนาะ อืมปรุงแล้วครับ ก็ตักเลยครับผมโอ้ตักจานเลยครับ เลือด เครื่องในกับ สันหลังสันหลัง กรุบสันหลังมันครับ ที่เหลือเราก็เก็บไว้ต้ม นี่ครับ นี่ครับผม ไก่อบครับ นี่ เครื่องในไก่อบครับ เราจะไป รับประทานกันแล้วครับ ถ้าชอบช่องคนบ้านนอกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องคนบ้านนอกทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ ดีๆมาฝาก ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกจะขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ